ไปไหน
เดี๋ยวทีนี้โอ้โห
จะไปไหน อย่าวิ่งผมจะบอกว่าอย่าวิ่งนะ
ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย
ปากดีอย่าวิ่งนะ อะไรเนี่ย
เลิกหัว อะไรวะตีกันคานไม่ไหวแล้ว เฮ้ยหยุด
ไปเสียเปรียบให้มันทำไมวะ
นี่ก็สังขารไม่ไหวแล้วไล่ตีเขาอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องมาอยู่บ้านเลยนะ เฮ้ยไปหานางมาใหม่สองคนเว้ย
เขาไม่ว่างให้คนเดียวหานางใหม่สองคนเลย
นี่อะไรกัน เอะอะโวยวายไล่พระนครเลย ใครจะบอกเราได้ว่าใครก่อเรื่อง
ผมฉันบอกได้พี่คะเจ้าพี่ เจ้าพี่รู้หรือเปล่านางรังสรรค์มันคว้ามีดคว้าไม้จะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกเรานะพี่คะเจ้าพี่
ใช่พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เป็นไปไม่ได้เพคะพระพี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อน
โอ้น่าสงสาร เด็กไม่แห้งขี้ฟ้องจังเลยนะปากดีอยากโดนตบอีกเรื่องไงให้อีแก่
นี่
เจ๋งจริงก็เข้ามาสิอีงอ
แน่จริงมึงมาเลย
มึงว่าอีหรอเอาอีกแล้วครับ
มาเลยมาเลย
เฮ้ย
ปากดี
กินแรงนี่หว่าดีแล้ว
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ยหยุด
มึงไม่เสียเปรียบให้มันทำไมวะ
นี่ต่อหน้าพระที่นั่ง ไม่มีความเกรงใจบ้างเลย ใครจะบอกได้ ว่าใครก่อเรื่องขึ้น
หม่อมฉันก็บอกเจ้าพี่แล้ว ว่านางรังสรรค์ความมีดความไม้จะฆ่าสิงหานุวัฒน์นะพี่คะเจ้าพี่
ใช่พระเจ้าค่ะ
เป็นไปไม่ได้เพคะพระพี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อน
เนี่ยปากดีเลยนะอีตาตี
เออ
เก่งจริงเข้ามาสิอีตูดโอ่งราชบุรี
มาดิโอ๊ยเจ้าพี่มาละแกผมฉัน
เฮ้ยเจ็บเลยเจ็บแม่ เข้ามา
เห็นไหมเนี่ยโอ้ยผมฉันอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยหยุด
โดนซะบ้าง
อะไรนะ เยี่ยวแตก เยี่ยวแตก มึงไม่ห่อบับเบิ้ลให้ดีเรา แตกตรง
รุ่นนี้ยังใส่แพมเพิร์สอีกเหรอ
เออพัสดุเขายัง โอ้โห
โอ้โห
แล้วล้มกิ้งไม่ได้ดูแล้วเห็นชิ่งเห็นฉาบหมดแล้ว
ทำไม
เอามาก็เอาไม่เอาออกมาตี มาเก็บไว้
เฮ้ยมึงนี่ตาดีนะไอ้เวน
ไม่เห็นตรงไหน
เขามาที่ไหนล่ะ หยุดกันเลยนะ ไปถึงเชื้อกุสุมารชาติ ทำตัวเยี่ยงไพร่สถุน ไหน
ถุงอยู่ไหนถุงอยู่ไหนแม่กูจะอ้วก ถุงอยู่ไหน
แม่กินเยอะลูก
ใครจะบอกเราได้
เรื่องเรื่อง
ว่าใครก่อเรื่อง
หนูผิด
มันฉันบอกเอง
แต่แม่มันพูดเดียวกันนะ
จะทำยังไงฮะ
ก็หนูไปไล่ปั้มเขาอะ
ทำไมไม่บอกแม่
ไอ้ณ อุบล
เออไม่ใช่
ฮะ
นะ
ณอะไร
ดำเนินสะดวก
อ๋อณดำเนินสะดวก
Yes sir
รู้หรือว่าใครก่อเรื่อง
ขมฉันรู้พระเจ้าค่ะ
เลิก
เล่าได้ใช่ไหม
เราได้
เล่ามาสิ
อย่าหาเรื่อง
ก็คือว่าคนนั้นน่ะไอ้ชุดลายนั่นน่ะ ถุงถุงถุงอย่าดงอย่าดมเอาไม้ท่อง
มาช่วยกันก่อนสิ
อะไรแม่ได้กลิ่นยาเขียวด้วยนะ
ไอ้หนู ไอ้หนูฟังแม่นะลูกนะ
ครับแม่
ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยแม่ไม่รู้เรื่องกับเขาเลยลูก
เอา
แม่หลับอยู่
ปะโต
ได้ยินเสียงลูกชายด้วยความเป็นห่วง
อือฮึ
แม่ก็เลยรีบมาเลย
เนอะ
ไม่ฟังใครทั้งนั้นเอาเป็นว่าไอ้หนูเล่ายังไงก็ได้ลูกนะ
แล้วไง อือฮึ
เลี้ยวมาให้แม่นี่ถูกที่สุดถ้าไอ้หนูเล่าได้เดี๋ยวแม่ให้สองลูก
สองที
เฮ้ย
สองแสน
ว้าวได้เลย คือเรื่องคนนั้นอะ
ยัดเงินแล้ว
ใคร
คนนั้นอะ คนนั้นชื่ออะไร
สิงหานุวัฒน์
สิงหานุวัฒน์น่ะเขาไล่ปั้มคนนี้มา
ดาราวดี
ไล่ปั้มดาราบดีนะมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มปรมาแล้วก็คนนี้ช่วย
ลิ้นเป็นอะไรลิ้นมึงเนี่ยฮะ
นารังสรรค์
นางรังสรรค์น่ะเขามาช่วยไว้มาช่วยมาถึงมาห้ามมาปามไม่ฟังกันเลยเกิดการ
เออ มาห้าม ไม่ฟัง
โอ๊ย
ต่อสู้กัน เป็นไรครับ
ไอ้หนู
จ้า
เมื่อไหร่จะเลี้ยวล่ะลูก
ก่อนที่แม่ยังกลับรถไม่ได้เลย
โอ้โห กลับรถได้แล้วนี่ถ้าหนูรีบเลี้ยวนะลูกนะเดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีกสองลูก
นะ โอ้โหเป็นสี่ที
เฮ้ย สี่แสน
สี่แสน คือแล้วเกิดการต่อสู้กันแต่ว่า คนนั้นชื่ออะไรเจ
ซีโรชินี
อ่าโอเคกันนะเขามาช่วยไว้มาช่วยมาถึงไม่ถามใครผิดใครถูกเลยฟ้ามีด เหนื่อยซะแล้วเหนื่อยซะแล้ว
ไอ้หนู
อ่ะ
ไม่เลี้ยวสักทีละลูก
เดี๋ยวก่อนดิแม่เติมน้ำมันก่อน
โอ้ ยเลยบ้านแม่บ๊วยมาหรือยัง
นี่ไปเลยเลยมาเริ่มนั่นหน่อยเลย
จะถึงแล้วนะรีบเลี้ยวสักทีเดี๋ยวให้เพิ่มอีกสอง
ได้เลยเป็นหกแสน
หกที
โอ้
เฮ้ย
ไม่ไหวหรอกพี่บิ๊กเขาจะต้องหกทีไม่ไหวแล้วพี่
ฮะ ไม่ไหว
ค่ะ
แท็กมือเดี๋ยวพี่ไปเองน้อง
พี่บิ๊กเนี่ยไม่เคยย่อท้อจริงๆนะ
ไม่ถึงไปช่วยงาน
ไปช่วยงานนะ
เออ
แต่ว่าเรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวกับพวกข้างล่างเลย
ข้างล่างไม่เกี่ยว
ที่เขาตีกันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันเลย
เฮ้ยทำไมไม่เกี่ยววะแล้วเกี่ยวกับใคร
ต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันเกิดที่ที่พระองค์
แล้วไม่รู้เรื่องด้วยเกี่ยวอะไรด้วย
จะไม่รู้เรื่องได้ยังไงล่ะก็พระองค์ท่านมีเมียสองคนที่เขาตีเนี่ยเขาตีกันทั้งสองฝั่งเข้าใจแล้วเปล่า นี่ก็มีเมียก็มีทั้งสองคนและรักเมียรักไม่เท่ากันแล้วเขาจะดีกันได้ยังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
โอ้ชิงดีชิงเด่นกันว่างั้นเลยการมีการตบตีกันขึ้น
ใช่ เพราะว่าเรารักไม่เท่ากัน
เอ้ยรักเท่ากัน
พระองค์ฝากดูแลด้วยตรงนี้บอมฉันไปละ
ก็พอจะเดาได้แล้ว
เห็นไหมเนี่ย
ว่าเหตุที่เกิดใครเป็นคนก่อ
เออ
สีโรชินี
เออค่ะ
ก่อเรื่องขึ้นใช่ไหม
คือเออ
ใช่ไหม
แม่ยอมรับไปก่อน
เออคือ
พี่ถามว่าใช่ไหม
เออเออ
ไอ้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยชักใหญ่
ชักชักจะแทงซ้ำเลย
แม่ โอ้ยเป็นไงแม่กูแอนรับด้วย
สัน
แม่ใจเย็นก่อนสิ
แม่ตกใจ
หันหน้าสู้
แม่สู้
ไม่ไหวแล้วมั้ง
พระไทยเย็นๆพระเจ้าข้าเสด็จพ่อ
แช่งกูจังเลยนะ
พี่เป็นห่วงเจ้าอยู่บ้านดีกว่าไหมสิโรชินี
มีเมียสองคนขนาดไม่ค่อยรักคนนั้นนะแต่คนนั้นท้องได้อะ
พูดเลยวะ
อะไรเล่า
ก็อีกคนที่รักกับท้องไม่ได้
<laughs> ทำไมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวแม่รู้
พวกใครฮะ เจ๊ตบ
พูดถึงท้องไม่ได้ผมก็เสียใจเหมือนกันเพราะว่าแฟนผมก็ท้องไม่ได้
ทำไมอ่ะเป็นหมันเหรอ
แฟนผมเป็นผู้ชาย
เลวมากเลย นัทยา เจ้าก็ผิดเหมือนกัน ฮะ เขาไปหาเรื่อง
ตบสิ
ทำไมไม่ยับยั้งชั่งใจ
เอาสมัง
ไปตอบโต้ทำไมฮะ
สมัง
เอาเลยปั๊บเลย
ต้องลงโทษเจ้าฮะฮะ
พ่อ
ตบ
เอาเลย
ว่าก็ต้องตบ
ฮะเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ขอค้านท่านประธาน
เอ้ย อะไรวะ
ไม่ค้านไม่ได้แล้วผมโมโหนี่
ก็ลงโทษอยู่เนี่ย
ก็คนนั้นตบเพราะจะเป็นแทบตายเลยคนนี้ถ้าเป็นด้วยแผงโบราณเชียว
เขาตัวเล็ก
ไม่ได้
ที่ถึงหัวเดี่ยวหักไปทำไงอ่ะ
อู้ ไม่สนหรอก
อ๋อ วันนี้ขอให้จบแค่นี้นะ เห็นแก่เรากฤษดาบ้าง อีกอย่างหนึ่ง พี่น้องกัน กลับมากัดกันเองพ่อไม่ชอบ
ไม่พอใจ
สิงหานุวัฒน์
พระเจ้าค่ะ
เจ้าสู้พี่ได้อะ
ก็พอตัวพระเจ้าค่ะ
เจ้าเก่งนักหรือลูก
แน่นอนเสร็จพ่อ
ได้
ไอ้อ้วน
ถ้าเก่งกันนักเดี๋ยววันนี้เจ้าทั้งสอง ไปลองฝีมือต่อหน้าพ่อ
ได้สิเป็นข้าเจ้าพี่
ไม่
ถ้าใครแพ้เห็นดีกับพ่อแน่
ไม่ได้เสร็จแม่
อุ้ย ลูกเก่งอยู่แล้ว
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ได้ยังไง
หนูสู้มันไม่ได้อะ
หาเรื่องเขาแล้วต้องสู้เขาให้ได้อย่างนี้
ตอนนี้ถึงแผ่นดินศรีนุโลแล้ว
พระเจ้าค่ะ
ดาวประจำเมือง
เราด้วยเกล้า
เราร้องเรียกดูที่ว่า ไหน
พระองค์พระองค์พูดอะไรผิดหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ไม่ผิดนะ แผ่นดินศรีนุโล
แล้วแล้วเขาขำอะไร
ไม่รู้ อะไรครับแม่ ฮะ
ข้างหลัง
ข้างหลัง
โอ้ย มึงจะตกใจทำไมแล้วเนี่ย ใครเนี่ย ฮะ เป็นใครเนี่ย
ดาวลูกไก่ไง
เอ้า แล้วทำไมมาขาวขนาดนี้
ก็ไม่มีชุดสีขาวใส่กับเขาอะ
อยากใส่ชุดขาว
อยากใส่สีขาว
โถพระคุณมาถึงเมืองเขาแล้วไปเคาะประตูเมืองเรียกเขาหน่อยบอกตอนนี้พระองค์ท่านสุราชาเดินทางมาถึงแล้ว
ได้
ไป เคาะประตู
ข้างในอ่ะมีคนอยู่หรือเปล่าออกมารับคนข้างนอกหน่อยเร็ว
เป็นไงบ้าง
เรียกแล้ว
ไม่เห็นมีใครมาเปิดประตูเลย
ยังไม่มีอีกเหรอ
แสดงว่าเคาะเบาไป
เบาไป
เคาะให้มันแรงกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวเอาให้สนั่นเมืองเลย
โอ้
ข้างในอ่ะมีคนอยู่หรือเปล่าออกมารับคนข้างนอกหน่อย
โหเคาะดัง
และดำเนิน
เจ้าค่ะ
ใครเคาะประตูดูสิ
ไม่รู้เหมือนกัน
เปิดดูสิ
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
วันนี้ทำไมไม่ใช้อันนั้นล่ะ
อ่าอ่าโทษโทษโทษ
เอาเอาใหม่เลย
อ่าผิด ผิดล็อกก็ไม่ได้ เป็นไง
เจ็บสองรอบเลย
พอใจไหม เออเขาหลังถ้าเจ็บก็ไม่ต้องเล่น
นะเอานะ
โอ้น้อยใจอีก
เขาหลังถ้าเจ็บไม่ต้องเล่นเนาะเบลเนาะไม่ต้องเล่นแม่ง
มึงมาเป็นตัวกูดูไหมล่ะ
ไม่เอาหรอกสกปรก
พูดลิเกสะอาดด้วย
สวัสดี
เอา
เรามีนามว่าสุวรรณราชาเดินทางมาที่นี่ต้องการจะนำเครื่องราชบรรณาการมามอบให้กับพระสหายของเราที่มีนามว่ากฤษดาขอเข้าไปข้างในหน่อย
เชิญ
ใจมาก
เมืองเรานี่หิมะตกเนาะ
มีหิมะด้วยเหรอ
ได้
เชิญด้านใน
เฮ้ยเอาเลี้ยงผาผูกไว้
เฮ้ย ทหารเอก เอาทหารเอกเมืองเราได้ยังไง
เฮ้ยมึงเข้าไปไม่ได้เพราะมึงไม่ใช่คนที่มีหน้ามีตาในเมืองออกไปโอ้ยพรีเซนเตอร์ป่ะพี่
เป็นไง
ครับ
พรีเซนเตอร์อะไร
พรีเซนเตอร์อะไรวะ
พรีเซนเตอร์นี่ไงห่อหุ้มทุกครั้งยับยั้งเอดส์
เฮ้ย นั่นเป็นถุงยางลูก
เอ้า สุวรรณราชาสหาย
กฤษดาเพื่อนรัก
มาโทษด้วยว่าใครมา
โอ้โหคิดถึง
แหม เป็นไงสหายนั่งก่อนนั่งก่อน
ดีใจที่ได้เจอ
ทำไมไม่มีใบบอกมาก่อนจะได้จัดงานต้อนรับ
คงไม่จำเป็นสำหรับเราเรากฤษดาที่เรามาวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเราน่ะมีเรื่องสำคัญจะมาบอกกับเพื่อน
โอ้เอ้ย มีอะไรกันเล่า
วันนี้เรามาหาเพื่อนแล้วนำเครื่องราชบรรณาการของสำคัญของเมืองเรามาถวายให้กับเพื่อนด้วย
นำของมาให้เรา
ถูกต้อง
คืออะไรกัน
ของสำคัญของเมืองเราเราจะขอมอบน้องสาวเปลวลีฝากไว้ให้กับเพื่อนเป็นผู้ที่ดูแลต่อจากเรา
น้องสาว
ถูกต้อง
เงยหน้าขึ้นได้เปลวลี เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามปักกลางใจผู้ใดก็ตามต้องลงมนตรา
ขอค้างท่านประธาน
โอ้ย จะยิงอยู่เร็วเนี่ย
ยังไม่ต้องยิงอันตราย
เนื้อเพลงก็ร้องไม่ถูกลำผิดอีกต่างหากพ่อ
เขาต้องลำยังไงล่ะ
ผิดขาสิ
แล้วมันร้องแล้วลำยังไง
บังคับกูอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เอาเคียนหัวแล้ว
มีไม่ได้เหรอ
มีไม่ได้ให้คนอื่นไป
อะไรวะอ้าวมีไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยว งั้นยกเปลวดีให้กับมังปูโดไป
เปรียบตัวพี่นี้ดังสอนพระราม
พอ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  เออทุก
ทำไมอ่ะ
มึงก็ร้องผิด
ร้องสักหน่อยไม่ได้เหรอวะ
ราชครูเขาก็แปลกนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาชอบไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวเชิงตะกอนเก่าแต่เขาอะ
เป็นนักขุด
ขอบใจมาก
ขุดหน่อไม้
ที่นำน้องสาวมาทูลถวาย จะรับไว้และเดี๋ยวดูแลให้เป็นอย่างดี
ใจมาก ขอบใจสหาย
อืมถูกใจถูกใจ
ว่าแต่วันนี้ ในเมืองของเพื่อนคน ดูแล้วเยอะแยะมากมายกำลังจะจัดงานใหญ่อะไรกันอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้มีงานอะไร จะมีการประลองฝีมือขึ้นก็แค่นั้นเอง
ประลองฝีมือ
ถูกต้อง
โอ้โหพอดีเลย เราเดินทางมาที่นี่เนี่ย มีทหารฝีมือดีติดตามมาด้วยหากแม้ว่าเราอยากจะร่วมประลองฝีมือหวังว่าเพื่อนคงจะไม่ขัดใจเรานะ
ก็ได้สิ ยอดคนพลคนไหนฝีมือดีเชิญได้เลย
ขอบใจสหายเฮ้ย ไอ้ดาวเด่น
พระเจ้าค่ะ
ประลองฝีมือกับชาวต่างเมืองให้เขาเห็นฝีมือมึงหน่อยสิวะ
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
สิงหานุวัฒน์
พระเจ้าเสด็จพ่อ
เพราะฉะนั้นเจ้าเป็นคนแรกประลองฝีมือกับยอดขุนพล มือพระเจ้าอาของเจ้า
จะไม่ทำให้ผิดหวังพระเจ้าค่ะ
สู้เขานะลูกอย่าให้เสียชื่อนะลูก
พระเจ้าเสด็จแม่ ไม่ต้องห่วงเสด็จแม่
แม่เชียร์อยู่ลูก
พระเจ้าค่ะ
ลูกเราเก่งไหมคะเจ้าพี่
ดูก่อนดูก่อน
อย่าได้ออมแรงกัน
ทำเลย
อย่าตลกนะเว้ย
เอาเลยลูก
เฮ้ย
พอลูกพอ แม่
เรี่ยวแรงเหลือน้อยนะลุง
เก่งมากเลยลูก
นะคุณลุงคุณลุง
นั่นไง
มีอีกไหมล่ะ
ดาวประจำเมือง
พระเจ้าค่ะ
เอาหน่อยเว้ย
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
ไอ้คนเป่าปีมันจะตายหรือเปล่าวะ
ขอประทานอนุญาตพระเจ้าค่ะ
อย่าได้เกรงใจกัน
เฮ้ย ท่าทางมัน
สู้ไม่ได้แล้วพี่
ทำไมอ่ะ
ชักไม่ออก
เออ
วานพี่ชักกันหน่อย
ได้
ว้าวหันหลังให้อีกแล้ว
ตายไส้ประสาท มึงนี่รู้อะไรไม่ได้นะ
ฝากรถฝากบ้านไว้ด้วย
ทำไมหันหลังไม่ได้
เดี๋ยวคนดูก็ต้องมาถามกูอีกอะไรหันข้างหันข้าง ไม่มีอะไรเมียเรานอนหันข้าง
สู้เขาลูก เดี๋ยวแม่ซื้อออนเน็ตคอลลาเจนให้กินลูก
พอลูกพอแล้ว
ลูกชายจ้ะลูกชาย
ส่วนราชาสองแล้วนะ
อะไรกันพระเจ้าค่ะในแผ่นดินของพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าทุย
ใจเย็นๆลูก
เป็นอะไรไอ้หนู
ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ
ในแผ่นดินของพระเจ้าอาเนี่ยไม่มีใครที่จะมีฝีมือเทียบเท่ากับกระหม่อมฉันสักคนเลยเหรือพระเจ้าค่ะ
มีอีกไหมเพื่อน
ไอ้ดาวลูกไก่
โอ้โห เหมือนจะหมดแล้ว
แก้หน้าให้พ่อหน่อยลูก
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า โอ้แล้วจะให้ไปแก้หน้าหน้ามันยังไม่มีให้แก้เลย
เก่งจังหวะตบหน้าดูเลย ระวังตัวลูก จ้าจ้าจ้า เนี่ย เนี่ย
อืมไปไง การร่ายรำฮะทหารเรา
โอ้ โอ้อุตส่าห์เก่งหลัง
ไป ไม่ยืนตบมือแล้วมึงเนี่ย
ไปแกล้งเขาเดี๋ยวมันงอนเดี๋ยวมันดับไฟหมดเลยนะ จะเป็นคนต่อไฟนะ
ไม่มีใครเก่งเลยไหมคะ
ตัวใหญ่แต่หัวเล็กนิดเดียว
เสร็จพ่อ
หมดหรือยังเพื่อน
ชนะหมดแล้ว
หมดแล้วสหาย
เก่งมากสิงหานุวัฒน์ ถ้าหมดแล้วก็คงจะเหลือคนเดียว
ใครพระเจ้า
น่ารังสรรค์ มาลองฝีมือกับน้องเจ้าต่อหน้าพ่อดูนี้
รับได้ก้าวพระเจ้า
สู้เขานะลูก
ได้อยู่แล้วไหมคะเจ้าพี่ลูกเก่งอยู่แล้วไม่กลัว
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่ เสด็จแม่ เราสู้มันไม่ได้อะ
สู้ไม่ได้ได้ยังไงไปสู้มันให้ได้อย่าให้ขายหน้าแม่ไปเดี๋ยวนี้
อนุวัฒน์
ลูกเก่งไหมคะเจ้าพี่
เข้ามา
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ย ไอ้หนู ไว้นั่นมัน
ออกมา
สู้มาเลยลูก เตะมาเลย เอา
เฮ้ย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เฮ้ย ไอ้หนูทำไมเป็นงี้ลูก
มันเจ็บอ่ะ
ไอ้กระดูกเดินได้
ไอ้อ้วน ไอ้คิ้วหนาไอ้ไอ้จอนใหญ่
เสร็จแม่
พอแล้ว
ไปก่อนนะเด็ดแม่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ผิดคน
แม่อยู่นี่ เดี๋ยวผัวเขาก็เตะเอาหรอกมานี่
เขายังไม่มีผัว
นี่ขึ้นมา ขอโทษจ้ะ
นึกว่าจะแน่ ที่แท้ก็ขี้คุย <laughs> เอ้า
อายเขาไหม
โอ้
น่ารังสรรค์เป็นผู้ชนะ นอกจากบุคคลในนสถานที่นี้แล้ว มีใครอีกหรือไม่ ที่จะประลองฝีมือกับลูกเรา
ยังมีข้าพเจ้าอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวฉันดูเองพระเจ้าค่ะ ใครอะ
เราเองให้นามว่ารัติการ
รัติการ มาทำไม
จะมาประลองฝีมือ
ทดลองฝีมือ <laughs> หน้าท่านยังเละขนาดนี้ ไปประลองฝีมือตัวไม่เหลวเป็นผงเลย จะเหลวหรือจะเป็นผงวะเนี่ย หน้าท่านไปโดนอะไรมา
ใบหน้าเราได้รับอุบัติเหตุ
ได้รับอุบัติเหตุ ใครส่งไปให้
เข้าใจผิดแล้ว
เปิดกล่องพัสดุแล้วเอามาแปะหน้า
อุบัติเหตุ หมายถึงว่าเหตุที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิด
อ๋อ เช่นนั้นเอง ท่านชื่อว่าอะไร
เรามีชื่อว่ารัติการ
มีชื่อวรติการ
เราจะร่วมประลองฝีมือได้หรือเปล่า
ถ้าท่านต้องการจะลองฝีมือ
เราต้องทำยังไง
ท่านต้องผ่านเราไปให้ได้ ถ้าเกิดฝีมือของท่านผ่านเราไปได้ ท่านก็สามารถที่จะประลองฝีมือในเมืองได้ เพราะว่าเรานะเป็นดารา ผ่านกูไปแล้ว ยังไม่ทันเหนื่อยเลยสักนิด มึงก็สามารถผ่านกูได้ มึงไม่ธรรมดาจริงๆ
มึงนี่ขยันนะวันเนี้ยณดำเนิน
พระเจ้าค่ะ
ใครมา
มีคนชื่อวรติการมาขอประลองฝีมือด้วยพระเจ้าค่ะ
รัตติการมันผ่านมึงมาได้แล้วเหรอวะ
ใช่ มันผ่านมาแล้ว
สุดยอด
ฉันยังไม่ทันเหนื่อยเลย
แม่มันแน่จริงๆ เอ้า รัตติการ
พะยะค่ะ
ต้องการประลองฝีมือ ไหวแน่นะ
กระหม่อมฉันพร้อมแล้วพะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนหลังสรรลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ประลองฝีมือกับรัตติการต่อหน้าพ่อเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ระวังตัวนะลูก
พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
สู้ไม่ได้หรอกลูก
ท่านราชการ นี่เชิญ เอาหนัก
อายุอานามก็มากแล้ว
เตะ
ที่จะมาลองฝีมือกับเด็กรุ่นลูกจะสู้ได้หรือ
ๆเอาให้หนักๆเลยท่าน
ฝีมือพอใช้ได้นะเนี่ย เฮ้ย
รังสรรค์
ใช่หรือเปล่าลูก
โอ้เสด็จแม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เห็นจะเก่งเลย
คิดว่าแน่ที่แท้อยากแข่งเฉยๆโดนเตะกิ้งเลย
เจ้า เจ้า เฮ้ยหยุด
โอ้บอก
อย่าทำอะไรต่อหน้าพระที่นั่ง
ไม่เป็นไรนะลูก
ไว้หน้าพี่บ้าง
ชื่นชมดีค่ะไม่มีอะไร
โดนเตะ
ไม่น่าเชื่อ
ฝีมือไม่มีเลยแม่
อายุอานามก็มากแล้ว เอาชนะเด็กหนุ่ม ยิ่งได้รังสรรค์ได้ ฝีมือไม่เบาเลย เอา ในเมื่อท่านเป็นผู้ชนะในการประลองครั้งนี้ ตำแหน่งหน้าที่ ในสินุโร ถ้าอยากจะเป็นต้องการเป็นอะไร
ข้ารัตติการ
ต้องการเป็นเจ้า
เฮ้ย
โอ้โห ลิเกตกใจกระเทือนมายังพวกพิพาทยืนทำไม มาหามาตีพระโถนั่งลง
เสด็จแม่
สิโรชีทำไมลุกเช้ากว่าคนอื่นเขาล่ะ
วันนี้แม่ลุกสโลมาก
ลูกไหวไม่ได้
ลุกไวเดี๋ยวมึนหัว
อนุญาตหรือยัง
ท่านรัติการท่านต้องการเป็นเจ้าเหรอ ถ้าท่านต้องการเป็นเจ้าเราแค่อยากจะรู้ว่าท่านน่ะอั้นเท่าไหร่
เฮ้ย มันคนละเจ้ากันแล้ว ทุกคนนั่งลงได้ เอาละรับติการ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดเราจะไม่ถือสาคำพูดของเจ้า
เล่นเงียบๆ
ตำแหน่งหน้าที่ ที่เล็งเห็นและเหมาะสมที่สุด เราขอมอบตำแหน่งราชครูหลวงให้กับท่านกันแล้วกัน
เป็นพระมหากรุณาล้นเกล้าล้นกระหม่อมพะยะค่ะ
อืมไม่เป็นไร นอกจากเรากฤษดาผู้นำแห่งสินธุโรแล้ว บุคคลสำคัญที่เจ้าต้องการเจ้าต้องรู้จักและทำความเคารพ ซ้ายมือของเรา บุรุษหนุ่มรูปงาม
ปล่อย
เขามีชื่อว่าสิงหนุวัฒน์ เป็นราชบุตร
ท่านรัติการ
ที่เกิดจากพระมเหสีฝ่ายซ้าย ให้นามว่าสิโรชินี
เชิญ
อนุญาตไปก่อนได้
ไม่ติ่งนะคะ
เอ้า
ทำไมเขาหลบได้
มึงทำอะไรเนี่ย
วางกับดักเหรอ
นิ่งเหลือเกิน ขอสักครั้ง
เรียกลิเกดูทัน
ไม่เล่นเป็นไม่เล่นดีว่า
เฮ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
เรียบลาบลื่นอะไรเนี่ย
มาไวไป
ไม่ใช่เหยียบเลี้ยวลื่น
และขวามือของเรา บุรุษหนุ่ม ที่ท่านเอาชนะได้มาสักครู่นี้ เขามีนามว่าณรังสรรค์ราชบุตรฝ่ายขวา ที่เกิดจากพระมเหสีนามว่านันทยา
นันทยา
เป็นอะไรไปพระเจ้าค่ะ
รัติการ
เปล่าลูก
ตกใจอะไรเป็นอะไรหรือเปล่า นันทยา เป็นอะไรน้อง
มองนันทยาคู่มัน ซึ่งเคยเป็นขวัญ
ใจพี่ ยังสวยก็ สองพี่แม้ยี่สิบปี เลยผ่าน ไม่ยอมกรวดน้ำ ไปให้พี่ ทั้งทั้ง ที่พี่ ต้องการ
เป็นอะไรไปรัติการ
เปล่าพี่ยะค่ะ
จูนั้นไหน นั้น เทีย ให้เกิดภาวะ วันวาดเหมือนโดนจุด โฟกัสเมื่อเห็น ทะรัตติกาล เหมือนเคยเห็น ที่ไหน ดูคลับคล้ายคลับคลา ดูก็ไกล ไว้ชรา ยังพูดจา ห้าวหาญ เห็นเขาจ้อง จับจ้วง เข้าไป ถึงดวง วิญญาณ เจ้าพี่เบค่ะ ผมจะขอตัวเข้าพักก่อนนะเบค่ะ
สุดแก้ว
ได้ไปพักก่อนนะลูก
ถวายพระ
เห็นคนที่ชื่อรัติการเขามองจุนันทิยา เหมือน เขาสื่อภาษา ไปด้วย สายตาสื่อสาร ทำเหมือนมด ที่ตื่นเต้น เมื่อมองเห็น น้ำตา รัติการ ไม่มีอะไรแน่นะ
ไม่มีอะไรพี่ยะค่ะ
ดี เพราะฉะนั้น เราฝากลูกเราทั้งสอง ไว้เป็นศิษย์ของท่านด้วย ตักเตือนได้ตามใจชอบ เอาละ ส่วนราชา เดี๋ยวเราจะพาสหาย เดินเที่ยวชมความงดงามของสิงห์โรเดี๋ยวไปกับเรา ทุกคนหมดหน้าที่แล้ว เข้าพักได้
เราได้ก้าวพระเจ้าค่ะ
ไป
โชคดี
สิงหานุวัฒน์
พระเจ้าเสด็จแม่
ฟังแม่นะลูกถ้าหากว่าลูกเจ้าชนะรังสรรค์ได้ ลูกไปฝากเนื้อฝากตัวกับราชครูสิลูก
ได้พระเจ้าค่ะ
ไปลูก
เสด็จแม่ ค่อยๆลุกค่อยๆเดินพระเจ้าค่ะ
จ้ะ ไปเร็ว
ราชครูเอาไว้มีโอกาสข้าพเจ้าจะไปหาท่าน นะข้าลาก่อนจะไปหาที่เรือนเลย มาวางอะไรเนี่ย
ตอนนี้ข้าพระดอน ได้เข้ามาในวังหลวงศิรุโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกไม่นาน เราจะต้องพิสูจน์ความจริงให้รู้ให้ได้ ว่าไอ้กฤษดา มันก่อเรื่องอะไรกันแน่